ไอเดียใครคิดว่าไอเดียเราดีนะไอเดียคนอื่นดีกว่าเราเยอะ แล้วสุดท้ายพอทำ Startup จริงๆนะครับไอเดียที่เราคิดว่าดีโคตรเจ๋งที่สุดในโลกเลยอะแม่ง pivot ไม่รู้กี่สิบรอบ เอา DurianCorp เองอะตั้งกันมาเกือบเกือบปีเนี่ย pivot 30-40 รอบแล้ว pivot แปลว่าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยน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 เพราะไม่ดี work เลยไม่ดีทำใหม่เลยเพราะว่า Startup มีคำสามคำคือ build measure learn คือสร้างขึ้นมาก่อนเราวัดผลวัดผลยังไงครับก็ไปคุยเลย work ไหม work ไหม work ไหมไม่ work ปรับ work ไหม work ไหม work ไหมไม่ work ปรับต้องทำอย่างเงี้ยแล้วเรียนรู้แล้วทำใหม่อะไรไม่ดีทิ้งอะไรดีคงไว้พัฒนาต่อมันเป็นอย่างนี้เลยนี่คือสิ่งที่ทำนะครับ
คนเราไม่สามารถที่จะกระโดดข้ามประสบการณ์ที่เราเคยมีได้ ถ้าเราไม่มีประสบการณ์อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความครีเอทีฟมันไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่ตัวคนคนเดียว อันนี้คืออย่างแรกนะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งก็คือว่าเราต้องหาคนมาแชร์ไอเดียกับเราคุยกับเราแลกเปลี่ยนกันนะครับดูว่ามันมีทางแก้ปัญหาแบบนี้ไหม การที่แลกเปลี่ยนกันไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องเอาไปทำเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ปัญหาของเขาอะ คือสำหรับผมก็มีคนมาแลกเปลี่ยนอย่างนี้เยอะนะ คือผมก็โยนไอเดียไปให้อะมันแก้ปัญหาโน้นนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้นะ แต่ถึงแม้ว่าผมโยนไอเดียไปให้ แต่ปัญหาที่เขากำลังแก้ไม่ใช่ปัญหาของผม ผมก็ไม่รู้จะไปแก้ทำไม เพราะเราไม่ได้มีความอยากจะแก้เรื่องแบบนั้น
ถ้าคุณคิดปัญหาออก ซึ่งเป็นปัญหาที่เป็น pain ของคน แล้วมีจำนวนคนที่มากพอคำว่ามากพอของดิฉันคือหลักล้าน หลักล้านคนขั้นต่ำ แล้วไม่ควรจะคิดเฉพาะในประเทศไทยด้วย คิดไปถึงนอกโลกนอกประเทศนู่น ถ้าคุณคิดเจอว่าคนส่วนใหญ่มีปัญหาอะไร แล้ว ควรจะใช้วิธีอะไรแก้ นั่นแหละ Market Size ใหญ่พอ เริ่มต้นถูกทางแล้วค่ะ นี่คือแนวคิดแรกนะ
ผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยโชคดีตรงนี้ว่าเรามีโอกาสได้ศึกษาความล้มเหลวนะครับเราได้โอกาสได้ศึกษาอะไรคือปัจจัยที่ทำให้มัน work อะไรคือปัจจัยที่ทำให้มันไม่สำเร็จ อย่างเงี้ยพวกเราเองอ่ะคือผมกับบอมหรือว่ากับพี่หวานอาจารย์ลีอย่างเงี้ยเราก็มองเหมือนกันว่าเฮ้ยไอ้แนวความคิดเรื่องของการทำธุรกิจแบบ Startup เนี่ยโคตรมีประโยชน์เลย คือถ้าสมมติว่าพวกเราได้ทำได้เข้าใจ ได้ทำความเข้าใจมันจริงๆนะครับแล้วเอามาใช้ apply กับธุรกิจของเรานะเราอาจจะไม่ได้เป็น Startup เต็มตัวก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยด้วยแนวคิดแบบนี้มันเหมาะกับธุรกิจสมัยใหม่มากนะครับเพราะอย่างน้อยท่านจะได้ธุรกิจที่เขาเรียกว่ามี performance สูง พูดง่ายๆคือว่าต้นทุนท่านจะต่ำแต่ว่าท่านจะมีเขาเรียกว่ามี upside อ่ะคือมี value หรือมี potential ที่จะไปต่อได้เยอะนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของมันนะครับ
พลิกโอกาส SME ด้วยวิถี Startup อย่าลืม Subscribe นะคะ